ไม่
เธอคนนี้เธอส่งไอ้ขายยาวสเวตเตอร์ไปให้เขาใช่ปะ เขาถามป้ายโก รวมส่งเท่าไหร่
นี่เหรอ
โอ้ย
โกมีไงสีฟ้า ซิมบ้าโกแล้วก็ไอ้นี่เหรอเมื่อกี้ป้ายเขียว
กินฟรี สองเก้า
ส่งฟรีได้ปะ
ได้ ไปดูท่าทีกัน
ไม่มีอ๋อมีนี่
ไปกิน
ไปกินเลยโถไปกินเลย
มีเยอะเลยด้วย
อร่อยไม่อร่อย ไม่ใช่กะเพรามันไม่อร่อยจริง
เธอเปิดไปยังมันจะขอค่าส่งสามร้อยมันสองลูก
ยังไม่กินเลย
อ๋อขนค่าขนส่งต้องถามพี่โต้งเลย ว่าเขาคิดเท่าไหร่ เขาขนส่งเป็นคนคิดกลางส่งอ๋อ
อ่าโอ้โหง่ายไงเลย น้องโอ้
อ้าวลูกค้าขาเสื้อยืดจ้ะ เสื้อยืดญี่ปุ่นนะ ไปแปะไปบอกพี่โต้งเปิด
ก็บอกให้
ฮะ
ก็
บอกแล้วอ่ะลูกค้าเสื้อยืดญี่ปุ่นตัวรีวิว สามพันสามร้อย นะคะ สามพันสามร้อย ค่ะคะแบบคะไซส์เหมือนเดิมนะงานญี่ปุ่นนะชูเลยไม่ต้องรอพี่ ชูเลยรีบ ตัวรีวิวสามสามลูกค้ามีโปรเหมือนเดิมนะ สองลดสามร้อยนะคะโปรสองลดสามร้อยนะตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่น จี ยู Uniqlo จ้ะ นี่ให้ล้นอยู่แล้ว จี ยู Uniqlo Earth S Earth S งานญี่ปุ่นนะลูกค้าหอมๆเลย คะไซส์เล็กใหญ่มีหมดเปิดบ่อยมากนี่เปิดตอนนี้เปิดทุกล็อตแล้วนะเนี่ย งานน่ารักน่ารักทรงสวยๆนะคะลูกค้าสไตล์มินิมอลต้องต้องสู้อะไรหรอ จุ่มจุ่มหรอเขาเรียกอ่านว่าอะไรจุ่มจุ่ม
น่ารัก ซุ่มซุ่ม
อ่านว่าอะไรไม่รู้ลูกลูกค้าลิขสิทธิ์เป็นงานของเพลงเหรอ
อันนี้ไม่มีเพลงเพราะมันเงียบ
ใช่เหงาเหงา รอพี่โต้งจูนก่อน นะลูกค้าใครชอบสไตล์มินิมอลงานญี่ปุ่นเหมือนเดิมงานสวย ของใหม่
อ่า
นี่โซนของอะไร
นี่เป็นคอนหมดนะจ๊ะ
เฮ้ยวาโก้ วาโก้เขาทำเสื้อยืดด้วยเหรอ อ๋อไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยนี่แม่ ของวาโก้อะ เออนี่ความรู้ใหม่เลยนะ เปิดกระสอบก็ได้ความรู้ โอ้ยมียี่ห้อวาโก้ด้วยไม่เคยรู้เลย ใครรับเยอะลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะสำหรับเสื้อยืดงานญี่ปุ่นอ้าว จี ยู Uniqlo ค่ะ
ไม่อยู่ไหน
ไม่อยู่กับโส
ไม่อยู่กับพ่อ นั่นแหละ
ไม่ได้ดูเลย
เฮ้ยอันนี้มันไอ้นั่นนี่
เออนั่นคืออะไร
นึกว่านึกว่า
แบบรองเท้า
หัว
สวย
หัวหมี Uniqlo ค่ะ ใครรับลูกรีวิวแจ้งนะลูกค้าค่ะรายการหางานไหนไม่เจอบอกได้ ถามได้
ลูกรีวิวเหลือ
ทั้งวัน
สามพันสามร้อย บาทจ้า
โอ้ยมิกกี้น่ารัก ใครชอบงานลิขสิทธิ์มาเลยมาเลยลูกค้าตัวนี้หวานมาก
ไหม
อันนี้ก็เมา
ไม่เบาๆโอ้ โอ้เว้ง ไปดิสนีย์นะคะ
พี่ซื้อมาเหรอ
ที่อยู่ฮะ
พี่ซื้อมา
ใช่สิใครจะซื้อ
บอกพี่กี้
เหมือนมาวันจันทร์ไปแล้วไม่เหรอ
เออ
เท่าไหร่อ่ะพี่
ไม่เขาโทรมาบอกเฉย เท่าไหร่วะ
จะถามมันจำราคาได้ไหมเนี่ย
ถามเออว่ะ สโนปี้ Uniqlo ลูกค้า Uniqlo เยอะอยู่เนี่ยวันนี้ Uniqlo เขามา
ซื้อด้วยไง
พันสองเก้าสิบ
จริงอ่ะ ตอนนี้เขา
ลูกค้าตัวรีวิวใครรับนะคะแจ้งได้นะ
ไอซอร่าน่ารักนะคนนี้
สี่สิบห้ากิโลใส่ฝุ่นไปเลยจ้า
ดูไปนะ
น้องเป็นแขนสั้นนะลูกค้าค่ะ
เลยมีเรื่อง
คละไซส์
แขนสั้นผู้หญิงมินิมอลสไตล์น่ารักน่ารักแน่น่ารัก
มินิมอลมินิมอล
สวย
ไซส์กำลังดี
และไซส์ปกติเลยมีแบรนด์ จี ยู Uniqlo ให้ลุ้นเยอะมากแม่จ๋า
อ่า
ไม่รอนะครับผม
โซ รอน มาทำไง โนขอบก็มาวันนี้นี
เฮ้ยน่าร่ัก เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเขาใส่แบบ
เออ
วัยรุ่นอยู่นะ จำนวนตัวนับจากกระสอบที่แล้วประมาณสามร้อยตัวบวกลบนะคะ
ใช่เหรอ
ใช่
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เสื้อยืด
อะไรอ่ะ
เสื้อยืดญี่ปุ่นอ่ะยืดญี่ปุ่นดูจำนวนพี่เจ
ไม่รู้อะไรไม่เขียน
เขียนสิ
สามร้อยสองตัว
สามร้อยสองตัวอ่ะประมาณสามร้อยตัวกลมๆลูกค้าค่ะเรานับจากนับจากรอบที่แล้วนะ แต่ว่าสี่สิบห้ากิโลเท่ากัน เท่ากันนะคะ ลูกค้าจะเอาบอกได้นะ
เธอเขียนบนนั้น
หืม
เธอเห็นเหรอ
ไม่เห็นยังไง
เออไม่เห็น
นั่น
ถาม
เลยเลย
ไงเสื้อยืดไง
ว่าอะไรยาวๆเออใช้บอร์ดให้มันเป็นประโยชน์
สามร้อยสามสองตัว
เห็นไหม
จะได้แบบว่าช่วยเขาตอบได้เวลาโทรมา
ยูนิโค
ใช่
ค้าก็จำไม่ได้หรอกบางที
จะไปได้พาเขาดูเมื่อวานเขาก็เดินมารีวิวเหมือนกัน รีวิวเสร็จน้องมาบอกเราก็ลืมอยู่ดี
โอ้ยน่ารัก
นี่น่ารักลูกค้านี่ก็น่ารัก เนี่ยมันน่ารัก สีชมพูน่ารักชอบเอา
ใส่กับยีนนี่น่ารักมากแม่
ชิวๆได้ทุกวัน
ชิวๆได้ทุกวัน
มันเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ง่ายนะ ค่ะเสื้อยืดเดี๋ยวนึกไม่ออกเสื้อยืดไปก่อน หาทั้งตู้เสื้อผ้าไม่มีใส่แต่มีเสื้อยืดใส่
เสื้อยืดใส่ทับในจบ็เรียบร้อยน่ารัก
ก จบ เอซูค่ะ น่ารักบอกไป หนูจะหนูใส่หุ่นที่หนูชอบนะพี่นะบางทีพี่ไม่อยากจะชอบก็ได้ ที่หนูโยนโยนไปเนาะแล้วแต่คนชอบเอาแม่ดูแต่ทรงเขาน่ารักอยู่แล้วล่ะงานญี่ปุ่น cutting เขาดีนะ
ซื้อสองจัดโปรโมชั่นลดสามร้อยบาทนะคะ
ใช่ อันนี้ล็อตใหม่ล่าสุดเหมือนกัน
ล็อตใหม่ล่าสุด มีแม่ๆแบบว่าซื้อกันเรื่อยๆสำหรับป้ายนี้
เรื่อยๆญี่ปุ่นนี่ขายได้ด้วยตัวของเขาเอง ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องดัง
เกงเหรอ
ขายได้ด้วยคุณภาพของเขาเอง
มี
เกงยิงโก้
เกงอะไรมันเป็นเอวจำ โสภาข้าวไม่ถึงไหมลูกค้า
ไม่กินข้าว
ไม่ได้โสภาบอกกางเกง
ไม่อร่อยแล้ว
มันเป็นจำจำ
เอา
มันเป็นทรงแบบจำจำเลยยูโก้เอวจำแต่ไม่เคยเห็นนะ
เอาไปดู
ไม่โคตรสำหรับร้านไหนไม่อยาก
บัตรชิมมาคือเนี่ย
โสเคยกินอะไรอร่อยไหม
ของแพงกินอร่อย
กินอะไรไม่อร่อย
ทำเพื่อความหนีแล้ว
โสต้องของแพงเท่านั้น ถึงจะกินอร่อย
อย่าไม่รู้มากนี่บาลาน
มันก็อยู่
อะไรบาลานเอ้ยน่ารักลูกค้ารัสเซลค่ะ
อุ้ย เขากำลังฮิตนะเชล
เสื้อเบสบอล
ดูใส่ดูดิสวยไหม
แล้วก็ไม่ต้องใส่
ยูนิโคทรงยาย่าค่ะตัวนี้
แล้วก็ไม่ต้องใส่เสื้อซับนะ
เออใช่
เพราะว่าชุดนี้
แปะจุดอย่างเดียว
มีแนวแน่แล้วล่ะ เป็นแนวด้วย
นี่ค่ะน่ารัก
นี่ใส่เองไปเลยจบ
ตามใส่
หายแน่ๆ
เอาอีกแล้ว
เอาหุ่นชายเพื่อ
โต้งมาอีกแล้วโต้งเขาอยากใส่เองหลายตัวแล้วเขาก็ชอบเอาหุ่น ตัวนี้มา สงสัยต้องซื้ออีกว่ะหลายๆตัว
หุ่นเหรอ ประมาณสิบแปดตัวแล้ว
เนี่ยหุ่นไม่ใช่
ต้องหุ่นละ
ต้องหุ่น อีกหน่อยอาจจะขายหุ่นก็ได้นะลูกค้า
ไม่เปิดใส่ขายเสือแล้ว
พามันใส่แล้วไม่เห็นไม่เห็นเป็นตะข่ายอะ
เออตัวมันดำใช่ปะเชลบอกอย่างนี้
<laughs>
ซื้อเยอะมีเลทส่งนะคะแม่ทุกรายการ
อ่าทักมาจ้า
ใส่เสื้อดำข้างในแล้วก็ไม่แบบ
เลย ห้ากระสอบสิบกระสอบทักสอบถามกันก่อนได้นะคะ
อุ๊ยลูกค้าเมื่อวานหนูเปิดเอียมราคาพิเศษแม่ไปดูนะสวยมากเอียม เอียมญี่ปุ่นอะ
ราคา ช็อก
ราคาแบบ ทำเอาสังคมก็ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่งานไม่ดีนะแม่แบบว่างานสวยนะจะมีแม่แม่แบบงานไม่ดีหรือเปล่า
อ่า ค่ะทำเอาแบบราคาแบบราคาสงครามไม่ใช่สังคมนะแม่ เอาสงครามอย่างเดียวเลย
สงคราม
ใช่สงครามราคาค่ะ
สงครามการค้า
คิดอะไรไม่ออกคิดเสื้อยืดไว้ก่อน
คือตอนนี้ลูกค้าหนูบอกเลยนะช่วงนี้ถ้าใครมีเงินนะเก็บงานได้คือเก็บเพราะว่างานที่หนูเซลล์ออกอะเยอะมากเราต้องการพื้นที่ในการลงของแล้วตอนนี้งานหน้าหนาวจะเข้าโดยเฉพาะคริสต์มาสนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้เราไม่มีที่เราสารภาพเลยเราไม่มีที่เพราะฉะนั้นเราจะเซลล์ออกบ่อยมากนะคะจะเซลล์แบบงานราคาพิเศษเนาะแต่ว่าไม่ใช่งานไม่ดีหนูเปิดให้พี่ดูนะคะพี่ดูก่อนได้ใครใครมีเงินตอนนี้พี่เก็บเลยเพราะว่าถือว่าแบบไม่เคยลด
ใครมีกำลังเนาะกำลังตุนของ
อ่ามีกำลังซื้อซื้อเก็บเลยถือว่าคุ้มจริงๆ
จะเป็น rate ที่แบบไม่ต้องแบบว่าบินไปสั่งเองแม่เป็น
คุ้มมากตัวนี้ค่ะลงมา
rate ที่เราให้ราคาพิเศษเลย
อุ้ยทำไงใส่ได้หมดตัวนี้ก็น่ารักเธอ ไม่มีหุ่นให้ฉันใส่หรอ เนี่ยลูกค้าสไตล์ญี่ปุ่นมันจะออกพื้นๆแบบนี้ นะคะ ใครไม่เคยเล่นลองเล่นดู เขาจะออกแบบมินิมอลอ่าอะไรนะ นารุโตะ เหรอ ใช่ไหม เนาะ คินเซ็ตสึโนใหญ่ ยายบะยายบะ แม่ ใครเล่นการ์ตูน การ์ตูนลิขสิทธิ์ยายบะ การ์ตูนยายบะ อ๋อไม่ใช่ ไอเนี่ยที่คาบดาบอะที่คาบดาบอะ
พี่ชัยกันน้องสอง
ใช่ใช่ใช่ไอที่ฟันดาบเออใส่เสื้อลายตารางต้องมาเร็ว
ยังไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่าอะไร
ยายบะ ไอการ์ตูน ที่เขาฮิตกันอะ
พอ
คิดไม่ออกไล่ออก
ทำงาน
คิดไม่ออกไล่ออก ลูกค้าการ์ตูนเรื่องอะไรอะ
นะครับ
การ์ตูนที่มันดังๆอะพี่
ไหนอะ
ไป
ต้อง
เรื่องอะไร
ดูดิ
เนี่ยซูเนกะซินุโกะซินุเกะซินุกะ
ดาบพิฆาตอสูร
เออเก่งมาก
โอ้ย
นะผลไม้ยังห้าเลย
เก่งมาก มันชื่ออะไรวะซินุโกะซินุกะวะ เขารู้แล้วลุง
อะไรนะ
จะบอกเลยดาบพิฆาตสูเออ
ดาบพิฆาตอสูร
เอาแล้วเอาไปไหนอ่ะ
<laughs>
โอ้ เนี่ยลิขสิทธิ์นะใครเล่น ชอบเลย
อ่ะ
นะคะ งานญี่ปุ่นลูกค้าจะเจอแบบอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ได้
ว่า
การ์ตูนดังจะตายการ์ตูนสมัยใหม่
ไนกี้ แต่ลูกเธออินไหม
ไม่
ไม่อิน ลูกฉันยังมีเสื้อคลุมดาบพิฆาตอสูรอยู่เลย
เออ
อินทุกอย่างหมดแล้วเลย
จียู โอ้จียูตัวนี้เหมือนของผู้ชายผู้หญิงผู้ใหญ่
มาแล้วมาแก้ม
แต่เป็นทรงไอ้นี่นะทรงแบบผู้หญิง นี่นะเก๋ๆจียูจ้ะ เอาตัว
นี่ไง
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ยน่ารักเป็นทรงขอบ
ขอได้ไหม แคปลูกค้าได้ไหมตัวนี้
ไหน
อย่าไปบอกลูกค้าถึงม้วนไปเลย
บิดไปเลย
ใส่ถุงปะ
หายไปเลย
น่ารักนะ โต๊ะบอก
ทำไมผมว่าร้อนแปลกๆวะ
อุ้ยน่ารัก ลูกค้าตัวนี้เป็นผ้าล่อง
ไม่ไปรีดนะ
เป็นยืดผ้าล่องน่ารักมากทำไงดีอยากได้มาก
ไปรีดแล้วทรงมันจะขยายขึ้นแล้วมันจะดูมีราคาขึ้นนะคะ
อยากได้มาก
เออได้ยังหรอ
ใส่ให้สาวน้อยไหม
สาวน้อยพี่โตงอะ
สาวน้อยพี่โต้ง
นี่ไงเองจะถอดอยู่แล้วไม่เหรอพา
เป็นตัวแทนพี่โต้ง
นะ
จะให้ใส่ตัวนี้เออจะได้โชว์ว่าเป็นตาข่ายไง
อ๋ออันนี้ใส่เนี่ย อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
กำลังจะ
โห
แล้วทิ้งของข้า
แล้วก็ลืมคืนลูกค้านะ
เออ โน่นโน่นโน่น
เอามิกกี้นั้นออกเอามิกกี้นั้นออกเลย
นู่น ทางริมสุดนั่นน่ะอะไรไม่รู้
ใครเอามาใส่
น้องโอ้ย
เฮ้ย
ทำไมใส่ตอนไหน
เออ
ใส่ลายตลอดเลยพวกเนี้ย
ใส่
ชอบใส่
เออ
ลาย
ลายค่ะ
มันสวยเนี่ย
ก็เธอไม่อยู่อ่ะเธอก็ต้องโดน
ฉันจะลาออกก็ได้
อืม
เธอก็ต้องโดน
อะไรนะบานอะไรนะน้องโอ
นะ
บานอะไร
รัสเซล เป็นแบรนด์สปอร์ต
สวยนะตัวนั้นอะซื้อ
เบสบอล
สวย
Uniqlo ลูกค้า
ไปห้อยไป
ข้าวกันหรือยังยังไม่เลย
ฮะ
รอกินก๋วยเตี๋ยวปลาเนี่ยยังไม่มาเลยเนี่ยปอกปอก
อากาศมันน่ามากลูกค้าค่ะนี่ เอ็กซ์
มาแม่งมาสิบโมงเปล่าเขาจะกิน
แอล
บอกว่านะลุง
เขาขายตอนเที่ยงอ่ะ
ลุงมาตอนบ่ายโมงกับบ่ายสองก็ได้นะ
ใครอ่ะป๊อกป๊อกเหรอที่นี่มีป๊อกป๊อกด้วยเหรอ
เออ เขามาวัน
ลูกค้าน่ารัก
งานญี่ปุ่นเขาจะไม่สีสันเท่างานจีนนะคะ
มีด้วยเหรอ เรียกไม่มีเหรอ
เรียกไอ้เขาเขามาวันที่หนึ่งกับวันไอ้
แม่แม่อยากได้สีสันไปที่จีนเลย
บ่ายโมงกับบ่ายสองอ่ะเขามาได้เลย
ถ้าอยากได้มินิมอลมาญี่ปุ่นนะคะ
ก็โอเคโอเค เมื่อวานมา สิบโมงเช้าอ่ะ
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
แล้วเขาจะกิน
ไหนพี่บอยเออพี่บอย เสียงดังเลยเว้ย ลูกค้าน่ารักมาก อันนี้การ์ตูนไหมอ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ค่อยเอ้ยการ์ตูนไหนนี่ไง
อะไร
อืมแต่ผมแต่ผมดูแต่ผมไม่รู้จักการ์ตูนนี่ไอ้
อะไร
โอ้
ฟิลล่า
การ์ตูนอะไร โอ้ใช่
หนังการ์ตูนมีเยอะผมดูมาเยอะแต่ไม่จำชื่อไม่ได้หรอกแต่เห็นตัวรู้แน่
ใช่ เอาเอา โอเคไหม เอาหามาดิ
ไอ้
กรอบน่ารัก
search มาหนูพา มั่วซั่วลูกค้าตัวนี้น่ารักมากเลย
นี่ อันนี้ไม่ต้องพูดหรอก
อะไร Uniqlo หมีภู ลูกค้าหมีภูน่ารักมาก
วินนี่เดอะพู
นี่แล้ว
นี่ไม่ต้องพูดหรอกเห็นปั๊บรู้เลย
น่ารักมากเลยลูกค้าทรงแบบทรงกว้างๆอย่างเงี้ยกำลังดูแบบลูกค้าฮิตมาตลอดเลย
ก็ดูทั้งวันนะ
นี่ชอบ
ไอ้นี่
ชอบไปหมดเลยนี่หุ่นนี้ซื้อมาเพิ่มยังไม่พอใส่เลยตอนเนี้ย งงมาก
สั่งมาอีก
เอาอีกเหรอ แล้วไล่ลูกน้องไปอยู่ข้างนอกแทนใช่ปะ ลูกค้าอยากได้ไหม
โอ้ไม่ผูกสวยมาก
Uniqlo ตัวนี้น่ารักมากทรงขอบเหมือนกันค่ะโค เอามาอีกแล้วนี่
ผู้เหลืองผู้แดง อันนี้เดือดเดือ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเยนไออย่างว่า
อย่างว่า
เป็นเสื้อกัน
อืม
ยู วี เขาบอกลูกค้า
เฮ้ยโอ้
เสื้อสะท้อน ยู วี ค่ะ
นี่ไงตัวเตี้ยเราอะไปแล้ว
เสื้อกัน ยูวี ป้ายตวงมาก
แกแล้ว
เสื้อกัน ยู วี อันนี้มือหนึ่งหมดเลยนะ
นี่ไอ้ มูจิ
ลูกค้าอยากดูงานไหนบอกได้เลยนะคะ
ไม่แก่แล้วลุงไปป้าไม่แก่ไม่ถูกปะสดค่ะ อยู่ถึงแก่หรือเปล่า
อุ้ยเออเป็นไงล่ะ
เออโห เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
น่ารัก
มาช้าแต่มานะจ๊ะ
ถึงแล้วจ้า
เอช เอ็น เอ็ม
ไปเอาบอกได้เลยแม่อยากดูงานไหนทักสอบถามได้จ้าไม่รู้จะรีวิวอะไรให้พี่
เออแบรนด์เขาเยอะ แบรนด์เขาเยอะ เปิดเอวยืดเลย
ดูเหมือนกัน
สามพันห้าไปเลย
วนๆอยู่แค่นี้แหละยั่วๆ คุยแม่แม่ไปไหนกันหรอ
อยากได้อะไรถามได้ตอบได้ค่ะ
ต้องถามก่อนแม่ไปไหนกัน
อับดุลเอ้ย
โอ้ไม่อัสสลามุอะลัยกุมอาดุมเลย
ญี่ปุ่น เดี๋ยวจะเข้าอีกเร็วๆนี้อุ้ยแอบ spoil อีกแล้ว เนี่ยลูค้าลูกค้าถ้าเข้ามาดูไลฟ์เราอ่ะ
นั่นไง แล้วก็ถามว่าใครบอกลูกค้า
จะได้ได้ยิน spoil ก่อนใคร ญี่ปุ่นเดี๋ยวจะมาอีกแล้วแม่ไม่รู้
หามบอกลูกค้านะ หามบอกลูกค้านะ
ห้ามเพิ่งบอกใครนะ อย่าเพิ่งบอกใครนะ
ให้ให้ลูกค้ารู้แล้วตื่นเต้นพร้อมกันแต่บอกไปในไลฟ์แล้ว
แต่จะมาเร็วๆ นี่ไงก็แบบว่าใครมาก็จะได้ยินไงลูกค้าที่อยู่กับ
เก็บความลับไม่ได้คนนี้
อย่าไปบอกใครนะพี่จ๋ายูโคค่ะ
คนนี้เก็บความลับไม่ได้เลยนะจ๊ะ
พูดมาก
อะไรหรอ จียูจ้ะ
ไล่บอกฉันเป็นนกสองหัวนะฉันไม่ได้เป็นเหมือนพวกเธอ
อะไร
ฉันเป็นนกสองหัวนกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
นกอยู่ข้างพี่ตาเหรอเออ
โอ้โห
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
เธอคิดว่าฉันจะอยู่ข้างเธออะ
อุ้ย เอช แอนด์ เอ็ม ไม่สวยมาก
โอ้ยน่ารัก
น่ารักเขาให้งานสวยนะ
ไม่สวยแต่ตัวสวยปะวะ
สวยมันชอบหยิบอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ก็เห็นแบบนี่ก็กลัวมาก็เก็บหมดอ่ะ
มันเลงมันเลง มันเลง อยากเด่นไง
มันก็สวยทุกตัวดูดินี่เด้งอย่างนี้
สงสัยคอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้ว
ไม่ขึ้นอีกแล้วเหรอคะ
อ้าว นี่น้องโอก็ชอบนะอย่างนี้
เวลาอากาศแบบเนี้ยมันจะแบบคึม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 ทุกที
อยากดูเสื้อคอตตอนญี่ปุ่นค่ะ
นี่
เสื้อคอตตอนญี่ปุ่นใช่ไหมแม่อยากดูเหรอ
ดูดิ
เปิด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 
อยากจับ
ผมบอกเราเปิดเช็ค
งานนี้มีเยอะไหมคะ
ก่อนอ่ะ
มีเยอะค่ะพี่คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยนะจริงๆที่หน้าฟีดหนูอะ ไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวให้พี่เขาเช็คจากข้างนอกให้นะคะอยากดูเสื้อคอตตอนญี่ปุ่นไปเดี๋ยวจัดให้ตัวผ้าหยิบต่อมาเลยนะ
ไอ้การ์ตูนอะไรนะการ์ตูนเมื่อกี้การ์ตูนอะไรนะ
เดี๋ยวหนูแทรกให้
การ์ตูนอะไรนะเมื่อกี้
ดาบพิฆาตอสูร
อันนี้อะไรอ่ะ
เออ
อยากรู้การ์ตูนญี่ปุ่นเหมือนกันดังเหมือนกันตัวนี้
อืม ไม่รู้จักอ่ะ
เห็นรู้เรื่อง
นี่ นี่เราตกลุยแล้ว
เสื้อคอตตอนญี่ปุ่นนะแม่เดี๋ยวแม่รอดูเดี๋ยวแม่รอดู
นี่ไงการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะไอ้
อะไร
พี่ต้องแจ้งในกลุ่มให้น้องหน่อยมั้งเถอะ
ลูกไม้กับอะไรไปช่วย นางฟ้าอะไรอ่ะอือหือ
เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มเสื้อคอตตอนให้นะคะแล้วก็อยากดูอะไรเพิ่มนะแม่
พอ
อะไรนะพี่โต้งคะเมื่อกี้ลูกค้าพิมพ์ว่าอะไรเอ่ย
ปวดหัว
มองไม่เห็นอะ มันไม่ขึ้นไงมันไม่ขึ้นหน้าฟีด
นี่ไง
ลูกค้ามีหลายงานราคาน่ารักมากแล้วคืองานสวยอยากให้เก็บไปมันเสียดายมาก
บอกไม่ถูกน้อง นี่ไอ้นี่ นางฟ้าตัวนี้
อยากให้ได้แบบทุกคนโดยเฉพาะงานเอียมอ่ะสวยมากเอียมยีนสวยมาก
แล้วเขาให้ไอ้นี่ไป ไปช่วย
Heavy Denim Dress พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ของ
ล็อตสุดท้ายที่เพิ่งมาคือหมดแล้วหมดเลยนะ
เดี๋ยวพี่แพรวรอดูนะเสื้อคอตตอนญี่ปุ่น
ได้เลยค่ะรอดูเลยจ้าไปจ้า
กินแน่นตึบเลย
ของสวยจะอยู่กับเราไม่นาน
สวยสวย
กินเขาแน่นแน่น
นะคะแม่
ใช่ของสวยนี่ต้องรีบคว้านะ
ครบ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 
อะไรอะ แหมอะไรที่มันออกแบบเซ็กซี่เซ็กซี่มันก็ขมุบขมิบกันเหลือเกินนะ อะไรดูเปิดเสื้อคอตตอนให้ตอบใครรักเสื้อยืดพี่บอกได้เลยนะจ๋างานสวยๆเหมือนเดิมมีโปรโมชั่นซื้อสองลดสามร้อยใครซื้อเยอะลดเยอะเหมือนเดิมนะลูกค้า นี่จำ จำยูนิโคน่ารักมากนะคะ
เฮ้ยนี่
ทรงญี่ปุ่นก็จะทรงสวยๆแบบนี้แหละอันนี้สาว แอล จี บี ที คิว เราสวยมากใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะป้ายเดี๋ยวดูเสื้อคอตตอนกันต่อจ้า